สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายดวงไพ่ยิปซีเป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2568 เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลย ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์ ในความรักความสัมพันธ์ ไพ่ใบแรก Six of Cups 6 ถ้วย ความหลัง สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ สถานที่เดิมๆ หรือคนรักเก่านะคะ จะเป็นประมาณนี้ Nine of Swords อัศวินถือดาบ The Emperor ไพ่จักรพรรดินะคะ The Hermit ไพ่ผู้สันโดษ Strength ผู้หญิงเก่งแกร่งนะคะไพ่ใบนี้ The Chariot ไพ่ของอัศวิน ไพ่ของนักรบ Two of Wands สองไม้เท้า Five of Wands ห้าไม้เท้า Three of Pentacles สามเหรียญ และใบสุดท้าย Five of Swords ห้าดาบ สำหรับในความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงตอนนี้ ตัวตนของคุณกลับคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวในอดีต สถานที่เดิมๆ คนเคยคบ คนเคยรัก คนเคยแบบมีความสุขร่วมกัน พอย้อนกลับไปในอดีต หรือคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ สถานที่เดิมๆ คนรักเก่า มันทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มีความสุขในห้วงเวลาในช่วงเวลาที่เคยมีความสุขด้วยกัน แต่ในช่วงตอนนี้ มันเหมือนกับชีวิตคุณมันต้องสู้ สู้กับปัญหาที่เข้ามา อย่างรวดเร็วปุบปับฉับพลัน อัศวินถือดาบแล้วก็วิ่ง มันคือมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแบบรวดเร็วและทำให้คุณต้อง active action show power อย่างรวดเร็วในช่วงตอนนี้ ด้วยความจำเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า มีปัญหานะมีอุปสรรคที่เข้ามาและคุณต้องฝ่าฟันคุณต้องเผชิญและคุณต้องสู้ต้องลุย ด้วยตัวคุณอะด้วยตัวคุณเองนะคะด้วยตัวคุณเอง ในช่วงตอนนี้ อาจจะเกี่ยวกับบุคคลภายนอก บุคคลที่มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ ใหญ่กว่าคุณก็ได้หรือรวมถึงชาวต่างชาติเพราะไพ่ใบนี้ The Emperor หมายถึงชาวต่างชาติได้หมายคนที่มีอายุกว่าได้ 5-10 ปีขึ้นไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่มียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่นะคะ ประมาณนั้น ไพ่สองใบมันมีความสัมพันธ์คือมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและคุณต้องสู้ นะคะต้องสู้แบ่งรับแบ่งสู้ แบบอัศวินเลยตั้งรับตั้งสู้ให้เป็นนะคะจะมีความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงตอนนี้ในความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นอุปสรรคมีปัญหาที่คุณจะต้องสู้ที่คุณจะต้องเคลียร์หรือแก้ไขกับสิ่งที่ มันเกิดขึ้นในช่วงตอนนี้ อาจจะเจอคนที่อายุเยอะมากกว่า คนที่เคร่งครัดคนที่เจ้าระเบียบคนที่มี ตำแหน่ง นะคะที่ใหญ่โตมากกว่าหรือรวมถึงชาวต่างชาติแต่ตัวคุณต้องรับมือให้ไหวอะ แบ่งรับแบ่งสู้ไพ่อัศวินไม่หมายถึงการ แบ่งรับแบ่งสู้ตั้งรับตั้งสู้ให้เป็นประมาณนั้นนะคะเผื่อใจไว้ถ้าเป็นความรักก็คือ ไม่ต้องรักเต็มร้อย50-50 เผื่อรักตัวเองไว้บ้างลุยสู้ไปบ้างอีก50ประมาณนั้นในความสัมพันธ์ ความรู้สึกคนรักของคุณคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวตอนนี้มันนิ่งนะนิ่งมากเลย นะคะ The Hermit คือไพ่ของผู้สันโดษถ้าพูดถึงความรู้สึกคนรักหรือสถานะที่เขาเป็นอยู่ในช่วงตอนนี้ดูเขาเงียบ เงียบไม่ส่งสัญญาณอะไรเลย แต่ภายในใจลึกๆเขาอาจจะ เก็บตัวเองอยู่ก็ได้ The Strength ไพ่ใบนี้หมายถึง คนเก่งคนแกร่งแก้ไขปัญหาได้แต่หมายความว่าช่วงนี้อาจจะเงียบแต่เขาเป็นคนฉลาดนะแต่เขาเงียบ เงียบไว้ก่อนนะ ไม่แสดงอะไร นะคะ ในช่วงตอนนี้ หรือคิดหรือวางแผนอะไรไว้อยู่แต่ แต่มีความนิ่งเงียบแบบซุ่ม รอจังหวะหรืออะไรอยู่ ไม่แน่ชัดเหมือนกัน ในอารมณ์ในความรู้สึกของคนรักของคุณตอนนี้ ขอไพ่ขยายคนรักให้แล้วกัน ในช่วงตอนนี้คนรักของชาวลัคนาราศีกันย์เขาคิดยังไง เขาเป็นอะไร ความสัมพันธ์ถึงได้บอกว่ามันนิ่ง และตัวตนของคุณอะเหมือนกับ ต้องสู้ต้องแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามา แบบเร่งด่วน Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ ถ้าเปรียบบุคคลอะไพ่ใบนี้หมายถึงอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นนักธุรกิจนะคะ หรือคนที่ดูดีดูหล่อดูเท่ smart ก็ได้เหมือนกัน เข้ามาในความสัมพันธ์ มีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง อ๋อ เขาคงได้รับโอกาส โอกาสของการเริ่มต้น โอกาสของการเริ่มต้น หรือถ้ามองมุมกลับกันก็คือ เขารอจังหวะรอโอกาสการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อยู่หรือเปล่า ไพ่ใบนี้หมายถึงการรอ โอกาส และเขาได้รับการเริ่มต้น หรือได้รับความรักจากบุคคลนี้อยู่หรือเปล่า ในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ก็เลยเหมือนกับเขานิ่ง สถานะเขานิ่ง แต่เขาแอบซ่อน ประมาณนั้น เพื่อที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ หรือถ้าคิดดีมองดี มันหมายความว่าเขารอให้คุณ มาหา เพื่อที่จะปรับความเข้าใจเพื่อที่จะได้โอกาสนั้น หมายถึงการรอให้คุณมาหา แล้วก็ปรับความเข้าใจ ปรับโอกาส เคลียร์ มีอะไรไม่เข้าใจกันก็เคลียร์ แล้วก็รอโอกาสของการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ในครั้งใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ มองได้สองแง่ เพิ่มอีกสักใบ Six of Pentacles อะไรที่เคยได้อะเหมือนกับ สิ่งที่เขาเคยได้จากคุณ ความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจ หรือสิ่งของต่างๆ ที่คุณเคยช่วยเคยดูแลเขาให้อะ ประมาณนั้น เขาคงต้องการที่จะรอ โอ้ Ten of Cups 10 ถ้วย ความผูกพัน ความรัก ความห่วงใยคำว่าครอบครัว เห็นไหมคะ10ถ้วย อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะมีเรื่องราวที่ มันนิ่งนิ่งนานแล้ว มันไม่ได้รับการแก้ไข ไม่ได้รับการแก้ไข The Hermit เขาก็เลยนิ่ง รอจังหวะ รอเวลา วันที่จะได้มาเคลียร์กัน รอโอกาส รอโอกาส ขอโอกาสการเริ่มต้นความรัก และคำว่าครอบครัวความสัมพันธ์ คือมันยังมีอยู่อะมันยังมีอยู่ในใจลึกๆของเขาอะความสัมพันธ์ความรัก ยังอยู่นะ คำว่าครอบครัวยังอยู่ในใจเขา เขายังต้องการอยู่ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับชาวราศีกันในช่วงตอนนี้ เพราะไพ่ตัวตนของคุณ คุณก็ยังคิดถึงเรื่องราวในอดีต คนเก่าๆ ครอบครัว หมายถึงความสุข ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ พอกลับไปคิดถึงแล้วก็ยังมีความสุข แต่มันมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่า ณ ปัจจุบันน่ะ มันต้องเคลียร์ก่อน มันต้องแก้ก่อน ซึ่งคนรักของคุณเขาก็นิ่ง แต่ในใจลึกๆของเขาคือ Ten of Cups เขาก็ยังรอโอกาสเหมือนกันนะคะ รอคำว่าครอบครัว การมาพูดมาคุยกัน การมาพูดมาคุยกัน นั่นเอง เขาก็อดทนเหมือนกันนะคะ เพราะว่า Strength คือไพ่ของความอดทน เข้มแข็งอะเข้มแข็งภายใน เข้มแข็งมากในช่วงตอนนี้ และสิ่งที่คุณจะต้องพยายามปรับนะคะ Two of Wands ก็คือ2ไม้เท้า ไพ่บอกว่าอย่าจับปลาสองมือประมาณนั้น ในความสัมพันธ์ต้องชัดเจนอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง คุณจะต้องปรับต้องเคลียร์ต้องแก้ให้ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปอ่ะ มันจะมีความไม่เข้าใจกัน นะคะ ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น วุ่นวายสับสนอ่ะในชีวิต แล้วก็ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการ จริงๆแล้วคือความสุขนะ คือความสุข คือความมั่นคงในชีวิตนั่นแหละนะคะ แต่ การที่คุณจะได้ สรุปใบสุดท้ายของคุณก็คือ Five of Swords คุณต้องยุติกับปัญหาในทุกสิ่งในทุกอย่างที่มัน แบบ เรื้อรังมานานอ่ะ ต้องยุติต้องจบได้แล้วนะ เนี่ยไพ่ใบนี้มาถึงการจบ การจบสงครามนะคะ การยุติ การยุติ ปัญหาที่มันเรื้อรัง คุณต้องจัดการให้ได้ซะก่อนนะคะ แล้วคุณถึงจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความรักที่เราเคยรักกันจะได้กลับคืนมานั่นเอง ขอไพ่ สรุปความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันในช่วงตอนนี้ให้เพิ่มนะคะ อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มให้ไหม Nine of Pentacles 9เหรียญ คือความสมบูรณ์ คือความสมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์ การพร้อม พร้อมที่จะเป็นภรรยา พร้อมที่จะเป็นสามี พร้อมที่จะเป็นแม่ที่ดี พ่อที่ดีของลูกก็ได้ คือไพ่ของความสมบูรณ์นะคะ ความสมบูรณ์แบบนะคะ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ในความรัก มีความอบอุ่นนะคะ มีความอบอุ่นที่เกิดขึ้น Page of Pentacles นะคะ ก็คือจะได้ในเรื่องของความมั่นคงเข้ามาในชีวิต จะได้หลักทรัพย์ก็ได้ จะได้ถึงในเรื่องของความมั่นคง หรือไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงว่า อาจจะมีคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณก็ได้เหมือนกัน แต่เขาเป็นคนที่มั่นคงในความรู้สึกจริงจังหนักแน่นนะในความรักในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และไพ่ยังบอกว่าถ้าอะไรทุกข์เหนื่อยก็ให้พักนะคะ พักแล้วค่อยกลับ Eight of Cups นะคะ ให้เหนื่อย ถ้าเหนื่อยนักก็พักแล้วค่อยกลับมานะคะไพ่ใบนี้ ให้หยุดให้พัก แล้วค่อยกลับมาเริ่มต้น ชีวิตครั้งใหม่ก็ได้ นี่ไงนะคะ Four of Wands สี่ไม้เท้า แล้วกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ การสร้างครอบครัว การมีชีวิตลงหลักปักฐาน การเริ่มก่อร่างสร้างตัว การพูดคุย การเจรจา การมั่นหมาย นะคะ คือการเริ่มต้นที่มั่นคง มีอะไรที่เราผ่านอุปสรรคผ่านปัญหามานะคะ เยอะแยะ แต่ด้วยความรักความสัมพันธ์ในใจลึกๆทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณแล้วก็คนรัก มันยังมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งแล้วก็ตัดกันไม่ขาดอย่างแน่นอน ถึงแม้จะมีอุปสรรคที่เข้ามาระหว่างความสัมพันธ์เข้ามาแทรก แต่ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์จงเชื่อมั่นว่าคนรักของคุณในใจลึกๆ เขาเข้มแข็งมาก เขายังชัดเจนในความรัก เขายังคิดถึงคุณอยู่เสมอ ขอแค่ให้คุณจัดการเคลียร์กับปัญหาที่มันเข้ามาให้ชัดเจนนะคะ แล้วความรักของคุณจะกลับมา เริ่มต้นรักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นสร้างครอบครัวไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พูดคุยกันเนาะ พูดคุยกันนะคะ และความสัมพันธ์จะยังคงอยู่ และเดินหน้าต่อไปในความรัก เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณีพยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ